ลูกหลานช่วยยกทุนไข่มดแดงให้ยายหน่อยนะ
นางวิ่งเมาละจำได้ไหมเรากัน
สงสารยายจะด้วย นี่แย่ตั้งนานแล้วนี่
หัวทะเล
ไม่รู้ได้เยอะยัง
ที่คนวิ่งให้อีนางคนส่งพอถึงสายทบก็ติดลมทมเทพี่สาวน้องชักพี่ชักน้องสาวเอาสาวสาวสาวเอาชักชักชักเอาชักชักชักเอาสาวสาวสาวเอาจนได้สายเบาละพันกันมุนเมที่เคยนำนางฟังเสียงธนูเสียงดังเข้าหูยามลมหันเห เบาคู่ละธนูใบลานเสียงดังสนั่นละมีมนต์มีเสน่ห์เอาเดินเดินเดินดาดีเดินเดินเดินเอาเดินเดินเดินดาดีเดินเดินเดินดาดีเดินเดินเดินดาดีเดิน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  ใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจเอาใจใจใจ
สำหรับขบวนแห่หมู่8ของเรานะทุกปีจะได้รางวัลที่1ตลอดนะฮะ รางวัลความสร้างสรรค์รางวัลความสวยงามนะ ปีนี้ก็อีกเช่นเคยนะ ถ้าปีนี้ไม่ได้รางวัลนะฮะสังเกตดูด้วยครับอาวุธครบมือทุกคนนะวันนี้ กรรมการวอนเห็นใจด้วย